สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้มีความลึกลับมีพลังและเด็ดเดี่ยวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆ โหราศาสตร์เจ็ด ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ สำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับ เป็นนาทีทองที่คุณจะได้โชว์ของอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดในรอบหลายปีนะครับ อังคารตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นมหาอุดนะครับทำให้ตัวตนของคุณเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจานะครับ ก่อนจะเริ่มการพยากรณ์ครับ ผมขอแนะนำให้ท่านรับฟังโดยอ้างอิงลัคนาจะแม่นยำมากที่สุดนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบลัคนาได้จากลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนคุณที่ดูตามราศีเกิดนะครับ ก็คือดูตามอาทิตย์นะครับ ก็สามารถรับชมได้ตามปกตินะครับ ที่ต้องเรียนให้ทราบอีกก็คือช่องของเราคำนวณดวงดาวด้วยระบบโหราศาสตร์ไทยนิรายนะแบบลาหิรีนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สะท้อนตำแหน่งดาวจริงบนฟ้าตามข้อมูลวิทยาศาสตร์ของ นาซา นะครับ ทำให้วันเวลาในการย้ายราศีของดาวแต่ละดวงเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับ ช่องอื่นๆที่ท่านอาจจะไปฟังมานะครับ แต่เราจะเน้นเรื่องของดวงดาวที่ตรงกับดาวจริงบนท้องฟ้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโหราศาสตร์เนี่ยคือศาสตร์แห่งการศึกษาเรื่องของดวงดาวนะครับ โอเคครับ เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า รายละเอียดของดวงชะตาในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะแบ่งคลิปเป็นสองช่วงนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะพูดถึงตำแหน่งของดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวที่ย้ายราศีในเดือนนี้ และดาวที่ไม่ย้ายในเดือนนี้นะ จะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ดวงดาวแต่ละดวงจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนและส่งผลอย่างไรนะครับ ส่วนในช่วงที่สองเนี่ยนะครับ ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของ ในแต่ละด้านนะครับ ก็คือในด้านการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพต่างๆนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่ต้องวางแผนเตรียมตัวรับความพร้อมบ้างนะ อันนี้ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เรามาพูดกันเรื่องของดาวย้ายราศีก่อนนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยมกราคมเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีดาวกลุ่มใหญ่เลยนะครับ เคลื่อนตัวเข้าสู่ภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าสังคม การสื่อสาร คอนเน็กชันนะครับ เรียกว่ามีสี่ดวงที่แบบไปกองไปกระจุกกันอยู่ในภพสหัชชะเลยนะ ตรงนี้เราเริ่มมาจาก ดาวดวงแรกที่ย้ายราศีนะครับ ดวงแรกเนี่ยจะไม่ย้ายที่สหัชชะก่อนนะครับ ดวงแรกก็คือดาวพระเกตุนะครับ ดาวพระเกตุเนี่ยย้ายเข้าภพปุตตะในวันที่ ห้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวเกตุเนี่ยจะเคลื่อนออกจากภพอรินะครับ ก็คือเรื่องของปัญหามาเข้าสู่ภพปุตตะดังนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเรื่องโครงการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ บริวาร การลงทุนครั้งใหม่ๆ อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะหมายถึงเรื่องของความสนุกสนาน ความ enjoy ในชีวิตนะฮะ หมายถึงสภาวะความวุ่นวายของอริเนี่ยเริ่มคลี่คลายลง อะไรที่เคยหนักหนาใน กลางเดือนแรกนะครับในช่วงต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยนะฮะก็จะคลี่คลายลงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ คุณก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ได้รับโอกาสสิ่งดีๆจากบุญเก่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จะดีมากในช่วงเวลานี้ครับ คราวนี้เราจะมาพูดกระจุกดาวนะครับก็คือมีดาวสี่ดวงที่จะค่อยๆเคลื่อนเข้าในภพที่เรียกว่าภพสหัชชะของคุณนะครับก็จะมีดาวศุกร์นะครับเลขหกดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ ดาวอังคารเลขสามแล้วก็ดาวพุธเลขสี่นะครับเอามาว่ากันทีละดวงครับเริ่มจากดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศนะครับย้ายเข้าภพสหัชชะในวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ตรงนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองหุ้นส่วนนะครับก็คือปัตตนินะครับ แล้วก็เป็นดาวแห่งความลับสิ่งที่ไม่เปิดเผยสิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือวินาศนะครับย้ายเข้ามาในภพสหัชชะก็คือภพของสังคมการติดต่อตรงนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับหมายถึงคุณจะได้รับการสนับสนุนหรือมีโชคดีที่มาจากคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงหรือหุ้นส่วนอย่างกระทันหันครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเข้าสังคมก็จะนำพาซึ่งโอกาสที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาให้นะครับ ดาวต่อไปที่จะย้ายตามมานะครับเมื่อกี้ศุกร์ย้ายสิบสามใช่ไหมครับดาวต่อไปย้ายวันที่สิบสี่นะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ จะย้ายเข้ามาสู่ภพของการสื่อสารเช่นเดียวกันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยอาทิตย์ในราศีมังกรเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าจุลจักรนะครับหมายถึงหน้าที่การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเน้นไปถึงการประสานงานการเดินทางระยะสั้นการประชุมการติดต่อปรึกษาหารือนะครับ พลังงานของอาทิตย์จุลจักรนี้จะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นในการบุกเบิกงานผ่านคอนเน็กชันต่างๆนะครับเรียกว่ามีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นเพียบเลยนะครับ ดาวต่อไปที่จะย้ายตามไปใน ราศีมังกรภพสหัชชะเนี่ยนะครับก็คือพระอังคารซึ่งอังคารเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของเดือนมากๆเลยนะครับเพราะว่าอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวตนุลักษ์ตนุลักษ์แปลว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณครับเป็นดาว คนราศีพิจิกเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับเป็นดาวตนุนะฮะแล้วรวมถึงเป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษด้วยก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริก็คือเรื่องของการต่อสู้แข่งขัน เมื่อโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะตรงนี้ครับเขาจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมหาอุดหรือเป็นอุดนะครับถือว่าเป็นจุดที่มีพลังสูงที่สุดนะครับในสิบสองราศีเนี่ยอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ในราศีมังกรเนี่ยนะครับถือว่ามีพลังที่โดดเด่นมากที่สุดนะซึ่งพลังที่โดดเด่นของดาวอังคารก็ไม่ไปไหนเสียครับก็จะมาถึงตัวคุณโดยตรงนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวตัวตน ดังนั้นตัวคุณจะมีพลังอำนาจมีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญในการเจรจาต่อรองเป็นอย่างมากนะครับมีพลังงานสูงส่งมากเลยนะครับ ดาวพลังมหาอุดในภพนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถจะเรียกว่ามี power of convincing นะครับมีความสามารถที่จะแบบ เจรจาเพื่อเอาชนะได้นะครับเรียกว่าเจรจาแล้วก็ มีพลังอำนาจสูงมากนะครับ ถ้าคุณมีเรียกว่าอะไรที่จะต้องแบบ convince ลูกค้าเนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แบบโดดเด่นมากๆรีบทำได้เลยครับ ต่อไปดาวสุดท้ายที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพุธก็จะย้ายกองกันไปอยู่ในราศีมังกรตามดาวอังคารไปนะครับอังคารย้ายสิบหกพุธย้ายสิบเจ็ดครับ พุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภนะครับ การที่ดาวเจ้าเรือนโชคลาภแล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือความเปลี่ยนแปลงหรือต่างประเทศเนี่ยนะครับ พอย้ายมารวมกลุ่มกับเขาในภพสหัชชะก็จะหมายถึงผลประโยชน์หรือโชคลาภในเดือนนี้เนี่ยก็จะมาจากการติดต่อสื่อสารการเจรจากับคนทางไกลนะครับมรณะคือทางไกลต่างประเทศหรือการได้รับโชคลาภนะครับได้รับลาภผลจากสิ่งที่เคยเสียหายไปแล้วกลับมาเรียกว่าให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภพมรณะเนี่ยให้คุณในเรื่องของเรื่องของเงินประกันนะครับเงินมรดกนะหรือว่าเงินที่เรียกว่าคุณเคยคิดว่ามันจะไม่ได้คืนแล้วเนี่ยจะกลับมาได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ อ่าอันนี้ก็คือดาวที่ย้ายราศีทั้งหมดมีห้าดวงส่วนกลุ่มดาวที่ไม่ย้ายราศีเราเริ่มจากดาวพฤหัสบดีครับพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่สำคัญมากๆเลยครับนั่นก็คือเรือนการเงินนะครับเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสกำลังเดินถอยหลังอยู่ในราศีมิถุนก็คือภพมรณะนะครับได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประนะครับแล้วก็เป็นอุจจาวิราชด้วย ความหมายก็คือการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ โครงการใหม่ๆนะครับปุตตะนะครับ เข้าไปสถิตอยู่ในภพมรณะแล้วก็มีการเดินถอยหลังถอยหลังเนี่ยพักศัพท์โหรเขาจะเรียกว่าพักนะครับพอพานไม่อากาศกอไก่รอเรือนะครับ หมายถึงแผนงานใหม่ๆหรือรายได้อาจจะมีความล่าช้านะครับหรือต้องมีการนำแผนการเงินเก่าๆกลับมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาวิราชนะครับก็ยังบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจากการเงินในก้อนใหญ่ที่คาดไม่ถึงโดยเฉพาะคุณจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศนะครับมรดกหรือมรณะเนี่ยอาจจะแปลว่างานออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับต้องรอจังหวะเวลาสักนิดหนึ่งเพราะดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังอยู่นะครับ ต่อไปดาวพระเสาร์ครับเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและพันธุกำลังเดินหน้าอยู่เลยนะครับอยู่ในภพปุตตะนะดาวเจ้าเรือนครอบครัวและสังคมเนี่ยมาสถิตในภพปุตตะหมายถึงคุณกำลังสร้างรากฐานหรือโครงการใหม่ๆหลายๆคนก็จะมีการซื้อที่อยู่อาศัยนะครับสร้างอสังหาริมทรัพย์หรือต้องใช้ความอดทนในการวางแผนนะครับในการทำอะไรสักอย่างในระยะยาวเสาร์เนี่ย เรียกว่าอยู่ไหนอยู่ยาวครับ คุณช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะมีมีเกณฑ์ในการสร้างหลักทรัพย์นะครับซื้ออะไรที่เรียกว่าอาจจะต้องเป็นหนี้สักนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นหนี้แล้วเรียกว่าสามารถที่จะ อยู่ได้แบบยาวๆนะครับเป็นอะไรที่เป็นสมบัติสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีมากๆนะครับ เอาละครับ ดาว เจ้าเรือนพันธุอีกเรือนอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือพระราหูเลขแปดนะครับเสาร์เมื่อกี้เลขเจ็ดนะฮะราหูเลขแปดเนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุโดยตรงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยความหมายก็คือชาวพิจิกจะมีความมั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัยทรัพย์สินครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามราหูเนี่ยก็จะให้อิทธิพลในเรื่องของต่างประเทศต่างชาติหรือความวุ่นวายพอสมควรดังนั้นเนี่ยนอกจากว่าคุณจะอยู่บ้านอย่างสงบราบเรียบเนี่ยเมื่อการมีราหูในภพพันธุคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการซ่อมบ้านเปลี่ยนแปลงภายในบ้านนะรีโนเวทหรือบางคนก็อาจจะย้ายบ้านนะครับเดินทางไปต่างประเทศเป็นไปได้ครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูนะครับซึ่งกำลังเดินถอยหลังนะครับเล็งลัคนาอยู่นะในภพปัตตนินะ เป็นดาวแห่งความพลิกผันสถิตในภพคู่ครองหุ้นส่วนและกำลังเดินถอยหลังเนี่ยอาจจะแปลว่าเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ย อาจจะต้องอยู่ในช่วงเวลาของการทบทวนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่นิ่งสนิท คุณอาจจะต้องระวังเหตุการณ์ที่ปุบปับเกี่ยวกับคู่สัญญาแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ในตรงภพราศีพฤษภตรงนี้นะครับเรียกว่าอยู่มาตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะครับก็มีเหตุการณ์บางคนเกิดขึ้นแล้วบางคนยังไม่เกิดก็อาจจะเกิดในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นในภาพรวมเนี่ยเรียกว่าในภพดาว ในภพสหัชชะเนี่ยมีดาวที่โดดเด่นมากๆเลยเนาะดาวแบบสี่ดวงย้ายเข้าไปอยู่ในสหัชชะช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่อย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เงียบๆนะครับดาวเข้าภพสหัชชะเยอะขนาดนี้เนี่ยออกไปหาสังคมออกไปหาเพื่อนฝูงครับไปติดต่อมี connection มีอะไรเงี้ยเข้าไปติดต่อแล้วจะได้โชคได้ลาภนะครับได้เรื่องความสำเร็จขึ้นมานะ คุณมีดาวอังคารมหาอุดเนี่ยเรียกว่าต้อง ดำเนินการในช่วงนี้แหละอะไรที่คิดไว้จะทำยังไม่ได้ทำสักทีรีบทำครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาพูดกันเป็นรายด้านนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ เราเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนนะฮะการงานในช่วงเวลานี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณมีอำนาจเหลือล้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นอำนาจแห่งการเจรจาการขนัดการขยาย connection เพื่อนฝูงสังคมอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าอยู่ในภพสหัชชะเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยการงานของคุณจะมีพลังแบบโอ้โหมีพลังมหาศาลครับปกติชาวพิจิกก็เป็นคนที่มีพลังงานสูงอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอดาวอังคารเป็นมหาอุดเนี่ยเรียกได้ว่าเอาโอ้โห เขามากุมกับดาวอาทิตย์ด้วยเจ้าเรือนการงานนะครับทำให้คุณมีอำนาจมีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์สูงมากหรืออีกในหนึ่งก็แปลว่าคุณจะต้องมีการเอ่อเรียกว่า active action สูงมากนะต้อง ดำเนินการต่างๆติดต่อประสานงานกับผู้คนนะไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะครับในเดือนนี้นี่เรียกว่าเป็นเดือนที่ต้องเหนื่อยละแต่ว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จนะครับเหนื่อยแล้วได้ผลที่ดีนะ หรือใครที่มีปัญหาค้างคาใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอะไรที่แบบดีลธุรกิจที่ตกลงกันไม่ได้มาก่อนนะครับ คุณจะปิดจบปัญหาได้ในเดือนนี้นะ คุณจะมีความสามารถในการจัดการต่างๆให้มันจบได้นะ แต่อังคารกับอาทิตย์เนี่ยต้องระวังความขัดแย้งอยู่เหมือนกันนะครับ จะพูดจะจาอะไรอาจจะต้องดูสีหน้าดูภาษากายภาษา คำพูดให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่เกิดการทะเลาะขัดแย้งกันนะ คือทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยคุณจะชนะแหละ แต่ว่าถ้าไม่ทะเลาะกันได้เนี่ยมันจะดีกว่า มันจะเคลียร์กันได้ด้วยแบบ ความนุ่มนวล เพราะตรงนี้จริงๆก็มีดาวศุกร์ร่วมอยู่ด้วยนะครับ เป็นดาวแห่งความแบบ ความสวยความงามความรื่นรมนะสิเนหานะครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็ร่วมอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีดาวพุธดาวแห่งการเจรจาร่วมอยู่ด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยขอให้ใช้สติแล้วก็ตั้งใจให้ดีมีวาทศิลป์ในการพูดเนี่ยเรียกว่าคุณชนะใสๆแล้วก็สามารถที่จะครองใจคนได้ด้วยนะครับ ต่อไปเรื่องของการเงินนะครับ การเงินเนี่ยเรียกว่าเงินก้อนใหญ่ยังนิ่งนะครับ แต่ว่ายังมีรายได้เสริมจากสังคมเข้ามานะครับ ความหมายก็คือดาวพฤหัสบดีในเรือนการเงินเนี่ยนะ เจ้าเรือนการเงินเนี่ยยังคงเดินถอยหลังอยู่ในราศีมิถุนในภพมรณะ ทำให้เงินก้อนใหญ่หรือโบนัส หรืออะไรที่คุณคาดหวังว่าจะมาในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าจะมาถึงเนี่ยมันจะเป็นเงินในลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นเงินพวกเงินประกันนะครับ หรือว่ามรดกอะไรพวกนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบมีข่าวเข้ามาแล้ว แต่ว่าการที่พฤหัสยังเดินถอยหลังอยู่เนี่ยก็อาจจะยังต้องรออีกสักนิดนะครับ ต้องรอสักหน่อย นะ ในขณะเดียวกันดาวพุธเจ้าเรือนตรงนั้นเนี่ยก็ พุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของมรณะด้วยนะครับ ก็มาเดินให้คุณนะครับ ให้คุณก็คือให้โชคให้ลาภในเรื่องของการติดต่อประสานงาน ทำให้คุณมีรายได้ที่เข้ามานะครับ จากคนที่รู้จักนะฮะ เงินต่างๆที่คุณรออยู่อาจจะเลื่อนไปสักหน่อย แต่ว่าคุณอาจจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ หรือว่าเป็นรายได้ที่อาจจะไม่เล็กน้อยก็ได้นะ มีอังคารมหาอุดอยู่ตรงนั้นนะครับ อาจจะมาจากการที่แบบติดต่อ connection ใหม่ๆนะครับ หรือว่าเพื่อนแนะนำลูกค้ามาให้อะไรเงี้ยนะครับ ทำให้เรียกว่าการเงินคุณก็จะไม่เสียหายในช่วงเวลานี้นะครับ แต่มีรายจ่ายไหม มีแน่ๆ เพราะว่าดาวพฤหัสตกอยู่ในภพมรณะนะครับ แล้วก็มีความเป็นประด้วย มีเงินเข้ามาแล้วก็จะมีเงินออกไป อันนี้ต้อง ต้องบอกให้ทราบชัดเจนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยไหนบอกว่าจะได้เงินกลายเป็นเสียเงิน คือดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในภพมรณะนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเกณฑ์เสียเงินมันมีแน่นอนนะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ได้เงินก็มีเข้ามานะครับ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเสียหายใหญ่หลวงขนาดนั้น คราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของความรักครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์แบบอย่างมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องลดความแข็งกร้าวลงนะฮะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับในภพสังคม สำหรับคนโสดเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะ มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางหรือว่าจากเพื่อนจากสังคมที่แนะนำกันมานะครับ คนโสดมีโอกาสเลยที่จะแบบได้เจอใครคนใหม่ๆที่ติดต่อมานะครับ ไปงานสังคมไปออกทริปสั้นๆ แล้วเจอคนที่เรียกว่าถูกใจมีโปรไฟล์ที่ดีเข้ามาขอทำความรู้จักนะครับ คุณก็จะมีเรียกว่ามีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมนะ ดาวศุกร์เทวีโชคตรงนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าก็จะแบบได้รับการสนับสนุนที่ดีจากสังคมแวดล้อม ส่วนคนมีคู่ครับ ต้องระวังนะการขัดแย้งนะฮะ โดยเฉพาะต้องระวังอีโก้ของตัวเอง เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณค่อนข้างจะแรงนะครับ สำหรับการที่คุณแรงตรงนี้เนี่ยพอมาอยู่กับดาวศุกร์ จริงๆอังคารกับศุกร์เนี่ยเป็นคู่ที่ดีต่อกันนะ ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรเลย เพียงแต่ว่าถ้าคนมีคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการ เรียกว่าคำพูดที่อาจจะขัดใจกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะเกิดแบบพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่นะฮะ เรื่องต่อไปที่จะต้องคุยกันก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ เนื่องจากว่าพลังที่ล้นเหลืออาจจะทำให้คุณอาจจะทำงานหนักโหมงานหนักหรือว่ามีอุบัติเหตุได้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะ เวลาจะเดินทางเวลาอะไรต้องมีสตินิดนึง ถ้าจังหวะไหนที่แบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันควรจะเสี่ยงดีไหม ขอให้นึกไว้ก่อนว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็โรคเก่านะ ใครเป็นโรคเกี่ยวกับช่องท้องหรือตับนะครับ อาจจะเรียกว่ายังมีโรคเก่ามากวนใจได้นะครับ ส่วนโชคลาภนะครับ ดาวเกตในภพปุตตะเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ให้ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากนะ ถ้าใครแบบชอบเสี่ยงโชค อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กนะ ลูกหลานบริวารนะครับ เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ หรือว่าสิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะครับ ตรงนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคแบบงงๆนะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังจริงๆก็คือเรื่องของดาบสองคมที่มาจากคำพูดนะครับ ต้องเตือนกันแรงๆเลย เพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะมีพลังงานสูง แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากนะครับ จากอังคารมหาอุดนี่แหละ บางทีคำพูดอาจจะไปเรียกว่ามีความขัดแย้งกับคนอื่นได้ เพราะอังคารตรงนี้เขาเจอกับอาทิตย์ เจอกับพุธ อังคารพุธเนี่ยเป็นคู่วิวาทะเลยนะฮะ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยโอเคมันจริงแน่ๆแหละ แต่มันอาจจะเรียกว่าทำลายจิตใจใครบางคนนะ ต้องคอยระวังดีๆว่า เอ๊ะ เราจะพูดออกไปดีหรือเปล่านะ ชั่งใจนับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้นะครับ ส่วนแนวทางในการแก้แล้วก็เสริมดวงชะตานะครับ ในช่องเราจะไม่เป็นสายมูนะครับ ช่องเราจะแนะนำการปรับพลังงานให้ตรงกับดาวนะครับ ก็คืออาจจะต้องฝึกการสื่อสารในเชิงบวกมากขึ้น พูดช้าลงนุ่มนวลขึ้นนะครับ จะทำให้คำพูดเนี่ยเรียกว่าสวยงามมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องออกกำลังกายเยอะสักหน่อยนะในช่วงนี้เนี่ยเพื่อระบายพลังงานมหาอุดของดาวอังคารนะครับ คุณจะได้แบบมีพลังกายพลังใจที่ดีในการใช้ชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยถือว่าคุณมีพลังงานสูงมากนะครับ คุณมีเครื่องมือครบเลยที่จะคว้าความสำเร็จมาได้ ขอให้แบบปรับจูนตัวเองให้รับฟังผู้อื่นให้มากขึ้นนะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตเลยครับในช่วงเวลานี้นะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากคำคมจากราฟวอลโด อิเมอร์สันนะครับ กล่าวไว้ว่าจุดประสงค์ของชีวิตไม่ใช่การมีความสุข แต่เป็นการมีประโยชน์ เป็นคนมีเกียรติ เป็นคนมีความเมตตา เพื่อให้ชีวิตของคุณสร้างความแตกต่าง แล้วก็คุณจะได้ใช้ชีวิตเป็นอย่างดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องโหรชัดๆ โหราศาสตร์เจ็ดของเราด้วยนะครับ หากต้องการสนับสนุนช่องของเราสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ